เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน หันหน้าเข้ามาสู่ ธรรมบรรยาย ต่อไป อาตมาหลวงตาสมบูรณ์ชะแนลจะได้ บรรยาย ธรรมสุภาษิต เพื่อ ให้ ท่านทั้งหลายได้รอบรู้และเอาไปพิจารณาติดตามดู ต่อไปในภายภาคหน้า เพื่อจะได้ความเพื่อจะได้เป็นความดีความงามและความผาสุกสืบต่อไปในภายเพิ่มภาคหน้าต่อไป ความโง่เขลา ของชีวิต ความโง่เขลาของชีวิต คือ ติดยาเสพติด ให้ท่านจงพิจารณาและ เป็นอุทาหรณ์ สั่งสอนใจเจ้าของตัวเองว่า เรา ความโง่เขลาของเราในชีวิตนั่น เป็นอย่างไร ความโง่เขลาของชีวิต ก็คือ การติดยาเสพติด ไม่ควรริไม่ควรเริ่มไม่ควร จะลอง เพราะว่ามันเป็น ของเสพติดมัวเมา ถ้าติดแล้ว ทำให้เราเสียอนาคต เสียทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอด ทั้ง ไม่มีญาติพี่น้อง มีก็มีที่พวก กินพวกเสพด้วยกันเท่านั้น พวกที่ไม่ดีด้วยกันนั่นแหละ ที่เป็นเพื่อนเป็นพวก คนที่เขามีสติปัญญาทั้งหลายเขาไม่หันหน้ามามองมาดูเราหรอก ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าใจความชั่วช้าต่ำต้อยที่สุดของชีวิต คือ เหยียดหยามผู้อื่น ความชั่วช้าต่ำต้อย ที่สุดของชีวิต คือการเหยียดหยามผู้อื่น ท่านทั้งหลาย จงคิดเอาเองเถิดว่าเป็นอย่างไร ความผิดพลาดที่ร้ายแรง ของชีวิต คือการ คือการเลิกเคารพ คือไม่เคารพ ของควรที่มีที่ดีที่สุด ความผิดพลาด ที่ร้ายแรงของชีวิต คือการไม่เคารพ ของขวัญ ที่ดีที่สุดในชีวิต คือการให้อภัย นี่แหละของขวัญที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราคือการให้อภัย ให้อภัย แม้จะเป็นสิ่ง ที่เล็กที่น้อยอย่างไร เราควรให้อภัย แก่สิ่งนั้นๆเราไม่ควรเอามาถือมาติด มายึดติด ในใจของเรา จะทำให้จิตใจของเรา มัวหมอง และ คิดหนักไปตลอดชั่วกาลนาน เราควรจะให้อภัย แก่สิ่งนั้นๆ อภัยคือ เป็นการดีที่สุด คือเป็นบุญกุศลที่แข็งแรงที่สุด การให้อภัย อภัยทาน นี่คือเป็นความดีที่สุด ความสุข ที่มากที่สุดของชีวิต คือการช่วยเหลือผู้อื่น ความสุขที่มากที่สุดของชีวิตของเรา คือการช่วยเหลือผู้อื่น การยอมรับนับถือมากที่สุด คือ ความก้าวหน้า การยอมรับนับถือมากที่สุดคือความก้าวหน้าของเรา เรานับถือ เรานับถือ ทุกสิ่งทุกอย่างเราให้ความเคารพนับถือ นั่นก็คือความที่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไป สุดท้ายของชีวิตคือความตาย จะวุ่นวายไปทำไมกัน พวกเราท่านทั้งหลาย ควรพิจารณาดูว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป อย่าไปคิดวุ่นวายให้หนักสมอง ให้ หนักหัวใจหน่วงความคิด เราควร ให้อภัย ถือว่า เป็นกรรมกันมา แต่ชาติก่อนแต่อดีตชาติ เราควรที่ไม่ก่อกรรม เราควรที่พากเฉย และให้อภัยซึ่งกันและกันต่อไป มงคินมงคลชีวิต มงคลชีวิต สติคือกัลยาณมิตร ในเรือนใจของเรา นี่เป็นมงคลชีวิตของเรา ฟังในสิ่งที่ควรฟัง ฟังในสิ่งที่ควรฟังนั่นก็คือฟังธรรม ฟังธรรมะ ดูในสิ่งที่ควรดู คือดูใจตน อย่าไปดูใจคนอื่น ดูใจของตนเองว่าเป็นอย่างไร ทุกสิ่งอย่าง ถ้าเอาชนะใจตนได้ และดูใจตนเองว่าเป็นอย่างไร ทุกสิ่งอย่างดีหมด พูดในสิ่งที่ควรพูด คือพูดความจริง มีในสิ่งที่ควรมี คือมีศีลธรรม ทำในสิ่งที่ควรทำ คือทำความดี นี่จึงจะเป็นมงคลชีวิตของเราต่อไปในภายภาคหน้า ท่านทั้งหลาย จงใคร่คิดและควรพิจารณาเอาไปตามสุภาษิตนั่นเถิด ดินจะกลบ ลบเรือนกาย วายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้วายมลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ให้ค้ำจูน ยอมเทิดทูนแทนซากที่จากไป นี่เป็นสุภาษิตอุทาหรณ์ท่านทั้งหลาย สุภาษิตอันหนึ่งคือ คนจะอาศัยกันได้ มีอยู่สามยาม คือสามจอ จอที่หนึ่งก็ได้คือความยากจน จอที่หนึ่งคือความยากจน คนที่อาศัยกันในสามจอนี่ คือจอหนึ่งคือจอยามยากจน จอสองคือยามเจ็บ จอสามคือยามจาก สามจอนี่ล่ะต้องอาศัยกันแน่นอน บ่ยามใดก็ยามหนึ่งนะท่านทั้งหลาย เราต้องได้อาศัยกันแน่นอนสามจอนี่ เราท่านทั้งหลายให้พิจารณาดูเอาเถิดว่า คนเรามันจะจากกันจะจนจะจิตอย่างไรจะจนจะเจ็บอย่างไร เราควรจะได้อาศัยกัน อยู่ในสำหรับในการนี้ คติธรรม โลกนี้กว้างใหญ่ สำหรับคนที่ใจกว้าง โลกนี้กว้างใหญ่สำหรับคนที่ใจกว้าง โลกนี้อ้างว้างสำหรับคนที่ใจแคบ โลกนี้คับแคบสำหรับคน ที่เห็นแก่ตัว โลกนี้ไม่น่ากลัวสำหรับคนผู้เสียสละ อืม นี่เป็นคติธรรมนะ เหนื่อยนักก็พักผ่อนเถอะโยม มือสองข้างเล็กๆ สองข้าง แบกขุด อย่างไรก็ไม่ไหว จงพยายาม ทำตัว ให้เป็นประโยชน์และเหนื่อยก็พักผ่อนจิตใจของเราเอาไว้บ้าง อย่าโหมนัก เดี๋ยวจะลำบาก ไม่ เป็นประโยชน์แก่ ร่างกายของเราถ้าเราโหมหนัก โหมมาก ขอให้เราจง ช่วยพิจารณารักษา ร่างกายของเราเอาไว้ บ้าง เพื่อจะได้ บำเพ็ญบุญกุศลต่อไปข้างหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน